โอ้
เอสกิล ไม่ครับ ไม่
ใครมาจุดวะ มันไม่มา
Hello
ง่ายๆ นะดิ
มันเผาหญ้าไปให้เขาเลยนะ จริง
อันนั้นไปแล้วพ่อเนี่ย เปิดไฟ ไปลามฝั่งนู้นก่อนก็ได้ มันเป็นยูคา เออ ฝั่งนู้นเป็นยูคา เอ้ย เป็นยาคา ใครมาจุด ชกจุดวะ มีดก็ไม่ได้เอามาเว้ย
เออ ไฟลุกแรงมาก ว้าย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  ลุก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 
ไป มานี่ครับ
มันลุกอะ น่ากลัว มีทางเข้าบ้าน อ่ะ มาอีกอะ โอ้ แรงมาก
เป็นไรหรอก มันแม่นั่นหรอก ยังวะ พอแล้ว พอแล้ว